มาแล้วนะครับโควิดระลอกใหม่
การระบาดใจกลางกรุงเทพที่พักคนงานก่อสร้างหลักสี่ที่พักคนงานก่อสร้างที่ดอนเมือง
น่าจะเป็นระลอก3หรือระลอก4ไม่รู้ล่ะผมมีคำแนะนำยังไงในการรับมือกับโควิดระลอกนี้ ถ้าเราทำงานเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อแนะนำนะครับสำหรับผมไปถึงผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างอยู่นะครับเกี่ยวโยงกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับที่เรียกกันว่าระลอก3ก่อนอื่นเลยคือเราเคยคุยกันเรื่องโควิดตั้งแต่ระลอกแรกแล้วนะครับที่ episode นี้ลองตามกลับไปดูนะครับสรุปสั้นๆสิ่งที่เรากลัวกันจากเหตุการณ์โควิดอย่างแรกเลยก็คือตัวการปิดไซต์นะครับห้ามทำงานเลยอย่างที่2ก็คือการปิดตำบลนะครับห้ามเคลื่อนย้ายช่างต่างๆแล้วก็อย่างที่3คือการปิดของ Modern Trade นะครับหรือว่าร้านฮาร์ดแวร์ร้านวัสดุอุปกรณ์ซึ่งในระลอกนี้ดูจากแนวโน้มก่อนนะครับดูจากแนวโน้มผมเข้าใจว่าการปิดไซต์ไปเลยเนี่ยถ้าไม่ได้ติดกันทั้งไซต์เลยเนี่ยน่าจะค่อนข้างยากนะครับไม่น่าจะเกิดขึ้นอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับเป็นการคาดการณ์ส่วนเรื่องการห้ามข้ามย้ายเขตห้ามข้ามย้ายตำบลเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาในโควิดระลอกแรกที่ภูเก็ตเนี่ยโดนหนักมากนะครับห้ามเคลื่อนย้ายข้ามตำบลกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Modern Trade หรือว่าร้านฮาร์ดแวร์ปิด Modern Trade อาจจะเป็นไปได้นะครับพวกห้างแต่ว่าร้านฮาร์ดแวร์ปิดนี่ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างยากหน่อยคราวนี้ผมจะสรุปวิธีการเตรียมรับมือกับระลอกนี้ให้ฟังสัก3ข้อแล้วกันเนาะเผื่อเอาไปใช้ในการทำงานได้เผื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่ดูอยู่นะครับอันแรกเลยคือเมื่อเกิดเหตุการณ์ถ้ามันหนักมากกว่านี้มากๆเนี่ยถ้าเป็นไซต์ที่ค่อนข้างใหญ่โดยมีแคมป์คนงานอยู่ในไซต์เนี่ยแล้วกลัวเรื่องการขนย้ายคนงานข้ามเข้าไปข้ามออกมานะครับแนะนำว่าถ้าเผื่อนะแต่คงจะไม่เกิดถ้าเผื่อล็อกดาวน์จริงๆนะครับหรือมีการเข้าไปตรวจจริงๆแต่ก็ไม่ได้เจอใครเป็นโควิดในไซต์เนี่ยแต่ห้ามออกมาข้างนอกหรืออะไรแบบเนี้ยถ้า owner ยังมีกำลังทรัพย์อยู่นะครับยังอัดงานได้อยู่เฮ้ยอยากให้ทำแบบนี้มีเงินจ่ายมีกำลังจ่ายแนะนำว่าถ้าท่านมีความเสี่ยงอยู่ในเคสนี้เราควรจะต้องตุนพวกวัสดุอุปกรณ์เอาไว้นะครับเช่นยกตัวอย่างหน้างานถึง process ที่จะต้องก่ออิฐฉาบปูนแล้วเนี่ยควรจะต้องตุนเหล็กตุนปูนตุนอิฐเอาไว้เพื่อที่ยังสามารถทำงานในไซต์ได้โดยไม่ต้องข้องเกี่ยวกับด้านนอกเป็นต้นนะครับอันนี้คือเคสที่1ต่อมาเคสที่ห้ามเคลื่อนย้ายเพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยช่วงนี้ถ้าตัวไหนที่อยู่ในเขตห่างไกลจากฐานที่มั่นของแคมป์หรือว่าฐานที่มั่นของบริษัทหรือว่าที่เราเคลื่อนย้ายช่างได้เนี่ยตัวนั้นก็อาจจะต้องชะลอก่อนนะครับชะลอไปก่อนเดี๋ยวรอดูทีท่าอีกสักครึ่งเดือนเดือนนึงเนาะถ้ามันเบาลงถ้ามันปัญหามันทุเลาลงจริงแล้วก็ค่อยรับแล้วค่อยทำเพราะปัญหาคือถ้าสมมุติว่าโยกช่างไปตรงนู้นแล้วมันต้องเป็นไปกลับอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่ไซส์ใหญ่มากก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับถ้าโยกไปแล้วล็อกดาวน์ขึ้นมาอย่างภูเก็ตตอนนั้นเขาเคร่งมากนะครับคือเขาห้ามย้ายเลยข้ามตำบลด้วยนะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ควรจะเอาไป คิดดูนะครับว่าเรารับความเสี่ยงของการห้ามเคลื่อนย้ายเนี่ยได้แค่ไหนข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะครับสำหรับท่านที่ทำงานราชการเนี่ยก็จะกังวลว่าเฮ้ยมีโควิดช่างบางคนโดนกักตัวบางทีโดนทั้งชุดเลยนะครับเป็นคนเดียวแต่โดนกักทั้งชุดหรือถ้าคนที่อยู่ในเขตสีแดงเข้มเข้าไปจะต้องไปกักตัวแบบเนี้ยไม่สามารถดึงช่างชุดหลักหรือชุดเสริมเข้าไปช่วยในพื้นที่ที่ทำอยู่ได้ทำให้งานล่าช้าแบบนี้นะครับถ้าเป็นงานราชการผมมั่นใจนะครับว่าเดี๋ยวจะมีมติครม.ขอขยายเวลามาอย่างแน่นอนเหมือนครั้งแรกผมเคยพูดไว้ชัดเจนแล้วว่ามีก็มีครั้งนี้ผมมั่นใจว่าก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามันต่อเนื่องกันมานะครับสิ่งที่เราต้องทำคือรวบรวมข้อมูลข่าวสารหนังสือเวียนมติต่างๆหน้าข่าวรวบรวมเอาไว้นะครับพยายามศึกษาตัวที่มันเกี่ยวกับเราเพื่อที่เราจะใช้สงวนสิทธิ์ทั้งนี้ในสัญญาของราชการเนี่ยจะกำหนดเอาไว้ว่าให้สงวนสิทธิ์ภายใน15วันหลังจากเหตุการณ์สิ้นสุดซึ่งเหตุการณ์โควิดนี้ผมพูดตรงๆว่ามันไม่รู้ว่ามันจะยึดถือวันไหนเป็นวันสิ้นสุดนะครับแต่ก็ต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นเราควรจะเสนอเข้าไปก่อนขอสงวนสิทธิ์ไปก่อนโดยเปิดปลายเอาไว้ว่าขอสงวนสิทธิ์เนื่องจากเหตุการณ์นี้จนกว่าเหตุการณ์จะสิ้นสุดแบบนี้ก็ได้นะครับทำหนังสือเข้าไปก่อน3ข้อนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งข้อแรกคือเรื่องของการตุนนะครับตุน material on site นะครับถ้าช่างยังทำงานได้ถ้า owner ยังมีกำลังจ่าย แล้วถ้าเรากลัวว่ามันจะต้อง modern trade ปิดหรือร้านข้างนอกปิดหรือห้ามข้ามเขตแต่เราอยู่ในแคมป์อยู่แล้วตุนเลยนะครับเราสามารถทำภายในได้ผมมั่นใจอาจจะโดนเข้าไปตรวจแต่นั้นไม่ใช่ปัญหาถ้ามันไม่มีใครติดเราสามารถทำงานได้ทำให้มันเป็น closed system นะครับเป็นระบบปิดภายในไซต์ทำงานต่อสั่งของมาตุนอย่างที่2คือชะลอนะครับเรื่องการรับงานไกลหรือว่างานข้ามเขตชะลอออกไปนิดนึงนะครับรอดูทีท่านิดนึงแต่ถ้ามันไม่ใช่งานใหญ่ถ้ามันไป3วัน7วันจบอะไรงั้นก็ต้องเกลี่ยต้องตัดสินใจกันเองนะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหนต่อมาอย่างที่3เรื่องขยายระยะเวลาสัญญาของหน่วยงานราชการของงานที่เป็นงานราชการนะครับไม่ต้องห่วงผมว่ามาแน่นอน นะครับแล้วก็เตรียมเก็บเอกสารข้อมูลหน้าข่าวอะไร capture เอาไว้เก็บไว้ save เอาไว้ตุนเอาไว้แล้วกันตอนนี้และทำหนังสือขอสงวนสิทธิ์ไปก่อนเลยนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับเข้าไปดูคอร์สและหนังสือเสียงได้ที่ taostore.com ครับมีความสุขกับงานก่อสร้างรักษาสุขภาพด้วยเราพบกัน